สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขุสุขคนคือเก่าครับผมพี่น้องครับเขยดอยแซ่บนัวมาละครับครับผมพี่น้องมื้อนี้
เจ้า
ซอยจุพี่น้องซอยจุ
เจ้า
โอ้ยตอนงามๆพี่น้องเนื้อสดๆผักก็มีผักหยังนี่อ้วน
เจ้า กินโอกนะเจ้า
ครับผม
ก็
ผักสลัดคอสเนาะ ซีลาว
เจ้า
สลัดคอสคือเก่าเอา ไอ้มะระขี้นก
เจ้า
ครับผม
อันนี้เป็นผักกาดกวางตุ้งนะเจ้า
กวางตุ้งบ่
อืม
มันสลัดคอสบ่ แล้วก็ไอ้ ลิ้นฟ้าลิ้นไหม้บ้านเฮาพี่น้องครับมาครับพี่น้อง
เจ้า
ข้าวเหนียวห้องท้องจักหน่อย
มีผักอีเลิศด้วยนะเจ้า
เลียปากรวบๆปานปอบพี่น้องเอ้ยพอดี
เจ้า
เอาตับก่อนได้นี่
แจ่วอยู่ <laughs> ในถาดเลยนะเจ้า
เฮ็ดทรงใหม่พี่น้อง กินง่ายหรือสิกินยากหรือแนวใดบุ ครับผม สุดยอดพี่น้อง
เจ้า
คำยังไง
อืม
ปอบอายพี่น้อง เอาแบบปอบอายไปเลยครับ <laughs>
ครับผม
ครับ
เอาลูกมาตัวนะเจ้าวันนี้
สับศอก กินข้าวเหนียว
ตับของนะเจ้า
อืม
กิ๋นไม่ได้ก็ลำอย่างเก่านะเจ้า
ขมอำลำใส่กันพี่น้อง
เป๋นไง
อันนี้ ลิ้นฟ้ากับมะระขี้นก มะระขี้นกขมกว่า
แต่มะระขี้นกมันขม ขมลำนะเจ้า
ตับ ตับ เอาอ้วนเอา คำใหญ่ๆ พี่น้อง มึงพี่น้อง แดงจึ่งขึ่ง
ซอกกั๋นละ
สับซอกกั๋นละพี่น้อง แซ่บหลาย
หมาก็นั่งเฝ้าอยู่นี่นะเจ้า
เสมาเส ลูกก็กำลังงอแง โอ้ เผ็ด เผ็ดกะเผ็ด แซ่บกะแซ่บ ว่าอยู่ ลืมหยัง ลืมกินผักอีเลิศพี่น้องเอ้ย
กิ๋นซอยจุ๊นี่ขาดบ่ได้เลยนะเจ้า
มันบังกัน ผัก <laughs> ว่าจะเอาไอ้นี่ ยาจุดกันยุงมาจุดให้ลูก บ่ได้จุดซ้ำพี่น้อง <sighs> เริ่ม
ยุงมักนะเจ้า
ฟางแต่อยากทาย หิวข้าวกับพ่อมันกันพี่น้อง ช่วงนี้ช่วงยุงหลาย ช่วงแลงช่วงค่ำ มันกัดอีพ่อข่อยแล้วบ่เนาะ ก็ยังว่า พวกหมู่ซื้อเพิ่นว่า เดี๋ยวถูก เอาธูปกันยุงมันปักไว้พร้อมเนี่ย คือยังว่า ไปแค่จุดกับในจุดธูปกันอยู่หม่องเก่าพุ้น <laughs> ครับลูก เทไปเลย เยอะๆ ไปเลย โบเบ เบิด ยั่วเพิ่นไว้พี่น้อง ฝากกินเฮาอ้วน
เผ็ดนั่นนะเจ้า
จักหน่อยเพิ่นไห้มานี่ เบิดแสบเลยเด้นี่ นี่กำลังสิงอแงแล้ว กำลังแอ นั่น ชี้ ชี้ ชี้หน่อย คัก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 พี่น้องเอ้ย คักสามคักสี่คัก เซมาเซ เซ สึกเซ หน่อย จังมาหน่อย จักคนหน่อย
ตัวน้อยก็เริ่มจ๋ำกำตี้เฮาสอนได้แล้วนะเจ้า
ครับ
บอกตบมือก็ตบจ่างนะเจ้า ครับผม
ครับผม แป๊บนึงลูก
เอาบ่อยู่แล้วเจ้า
ครับ มื้ออื่นก็สิได้เดินทาง ไป
เจ้า
อำเภอวังน้อย จังหวัดอยุธยาพี่น้องครับ ไปอยู่นำพี่สาวจักวางจักคราว ไปเที่ยวไปเล่น
เจ้า
ครับผมพี่น้องครับ หอบลูกหอบเต้า
<laughs>
อิ่มเองเป่งครับผมพี่น้อง
เจ้า
บ่อิ่มก็อิ่มเอาล่ะ ลูกก็ไห้ คน เทิงหมาน้อย เทิงคนน้อย คนน้อยก็ไห้ หมาก็กวน
เจ้า
ครับผม
ไป
ไปละครับพี่น้อง
เจ้า
ครับผม เขยดอยขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนครับผมพี่น้องครับ ที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมเขยดอยแซ่บนัวครับผมพี่น้องครับผม
เจ้า
ครับผม ถ้าพี่น้องมักก็กดไลค์กดแชร์เขยดอยนำเด้อครับผมพี่น้องครับ
กดซับสไครบ์ตวยนะเจ้า
ครับผม มื้อนี้เขยดอยขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า